สนใจปลูกถุงเงินถุงทองนะคะ ปลูกได้ทุกเทศกาลเลยค่ะ ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะคะ ปรุงดินร่วนเข้าไว้นะคะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดด ถุงเงินถุงทองเป็นต้นไม้ประจำวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ปลูก ตามตำราบางตำราก็บอกว่าไม้มงคลให้ปลูกวันจันทร์นะคะ แต่สำหรับแม่ดอลล่าแล้วพ่อแม่นะคะ บอกไว้ว่าไม้มงคลว่านมงคลให้ปลูกวันอังคารหรือวันพฤหัสบดีนะคะ ถุงเงินถุงทอง ทิศที่ปลูกคือทิศตะวันออกนะคะ วันนี้ไปเก็บพริกมานะคะเพื่อนๆ พริกที่ได้ฝนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สุกๆ หนึ่งลูก หนึ่งลูกนี่กินแล้วกระโดดเลยนะคะ ลูกโดดนะคะ <laughs> เม็ดเบ้อเร่อเลยค่ะนี่ค่ะ เม็ดใหญ่มากค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกแซมๆแถวนี้แหละค่ะนะคะ ต้นพริก ต้นมะเขือนะคะ ยี่หร่าสะระแหน่ค่ะ จัดไปค่ะเพื่อนๆค่ะ การปลูกถุงเงินถุงทองให้ได้หลายๆใบนะคะ อย่างของแม่ดอลล่าปลูกเนี่ยเริ่มจากการปรุงดินปลูก ถ้าปลูกลงกระถางเนี่ย ก่อนที่จะเอาดินปลูกลงกระถางนะคะเพื่อนๆ จะต้องหาเศษอิฐเศษถ่านเนี่ยรองก้นกระถางเพื่อให้การระบายน้ำในกระถางเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วต่อไปก็ปรุงดินปลูกนะคะ แม่ดอลล่าใช้ดินหมักใบไม้สามส่วนนะคะ ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาต้นถุงเงินถุงทองนี่ลงไปปลูกนะคะ การให้น้ำก็ให้วันละครั้งแสงให้แสงแดดเลยค่ะ แสงแดดเต็มวันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ถุงเงินถุงทองหลายๆใบนะคะ ใบใหญ่ต้นสูงใหญ่เป็นเม็ดเลยนะคะเพื่อนๆง่ายๆค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็จะพาเพื่อนๆมาชมหน่อของถุงเงินถุงทองที่เกิดอยู่บริเวณหน้ากระถางนะคะ แล้วก็ถุงเงินถุงทองในสวนนะคะว่าตอนนี้เขามีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นถุงเงินถุงทองกระถางนี้แล้วว้าวมากเลยนะคะเพื่อนๆ อายุต้นแค่สี่เดือนกว่าๆค่ะ เขามีใบที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีขนาดใหญ่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแผ่กว้างนะคะ เป็นลักษณะเด่นของหน่อรุ่นลูกของถุงเงินถุงทองเข่งแม่เข่งที่สองนะคะ เขาจะมีความใหญ่ของใบความหนาของใบนะคะ แล้วก็ใบดกนะคะ กระถางนี้มีทั้งหมดห้าใบนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้าค่ะเพื่อนๆ การกัดสีก็สวยนะคะ ถุงถึงแม้ว่าจะไม่ใหญ่เท่าหน่อจากเข่ง แม่เข่งแรกแต่ว่าถุงก็ยังใช้ได้นะคะ หางไม่ยาวเท่าเข่งแม่เข่งแรกนะคะ แต่ก็ยังมีหางนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ เป็นต้นที่กำลังจะดันตัวเองให้มาขึ้นเท่ากับสามกระถางหน้าห้องพักนะคะ ที่อยู่ในระยะการให้ไหลค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คือ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ฝนหมาดฟ้าค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ยังจะตกมาอีกค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าจะพามาติดตามหน่อถุงเงินถุงทองสามกระถางนี้ที่เกิดหน้ากระถางนะคะเพื่อนๆ คือโตเร็วมากๆเลยนะคะ อายุต้นยังไม่ถึงสองเดือนนะคะเพื่อนๆดูหน่อเขา คือ คือโตเร็วมากค่ะเพื่อนๆ โตเร็วกว่าการชำไหลอีกนะคะ นี่ค่ะ โคนต้นดู ต้นก็ใหญ่ลำก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก้านใหญ่ใบใหญ่นะคะ เข่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ คือเห็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นอะไรที่สุดยอดนะคะ เหมาะสำหรับความขยันน้อยของแม่ดอลล่าที่ไม่ต้องขุดไหลมาชำนะคะ <laughs> ให้เขาเกิดหน่อหน้ากระถางไปเลย แล้วถึงระยะที่เราอยาก แยกออกมาปลูกก็ค่อยแยกออกมานะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากแยกก็ปล่อยไว้ในกระถางนั่นแหละค่ะ ให้เขาเป็นถุงเงินถุงทองโตขึ้นมาให้เท่าๆกับต้นแม่ของเขาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ สวยสดงดงามนะคะ ถุงเงินถุงทองเนี่ย ต้นสูงใหญ่นะคะ ใบใหญ่อลังการงานสร้างนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็ใบเขาช้ำแม่ดอลล่าก็ใช้กรรไกรนี่ค่ะ ตัดออก <laughs> ให้ใบเขาสวยๆนะคะ เพราะว่าบางใบนี่เขากัด อ่า เขา กัดเป็นสีน้ำตาลที่เข้าสู่ระยะการยุบตัวยังไม่เต็มใบนะคะเพื่อนจะตัดไปก็เสีย เสียสมดุลของทรงพุ่มแม่ดอลล่าวันนี้เกิดไอเดียว่า เออ ก็ต้นไม้ที่เราปลูกเองนะคะ เราจะตัดจะเฉือนยังไง ก็ย่อมทำได้นะคะ ก็เลยใช้กรรไกรมาตัดขอบที่ไหม้ออกนะคะเพื่อนๆ ก็ได้ถุงเงินถุงทองใบสวยๆ ไว้ชมแล้วก็ไว้พยุงทรงพุ่มของเขาให้มีความสมดุลไม่เอ็นข้างใดข้างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ของเพื่อนๆที่ปลูกถุงเงินถุงทองในกระถางว่าจะตัดไหลออกมาชำ หรือจะปล่อยให้ไหลของเขาเนี่ยเกิดเป็นหน่อขึ้นมานะคะ ก็แล้วแต่ สะดวกนะคะ อย่างแม่ดอลล่าเนี่ยทำทั้งสองวิธีค่ะ เพื่อที่จะหาจุดสมดุลว่าตัวเองควรทำยังไงนะคะ ทีเนี้ยขั้นตอนต่อไปก็คือการแยกหน่อออกจากกระถางว่าเราจะแยกยังไงนะคะ เพราะว่า เอ่อเขาเป็นหน่อที่เป็นหน่อใหญ่นะคะเพื่อนๆ การแยกออกมาปลูกเนี่ย ขนาดของถุงดำขนาดของกระถางก็ต้องใหญ่ตามนะคะ โตเร็วจริงๆค่ะ โอ้ยลักษณะเด่นแม่พ่อก็มาเลยเนี่ย แล้วเขาจะออกหน่อเนี่ยรอบๆเลยนะคะ เพราะว่าไหลของเขาไปไหนไม่ได้ ถ้าปลูกใส่เข่งเนี่ยไหลของเขาก็คือจะทะลุเข่งนะคะ จะทะลุเข่งออกมา ก็บางไหลก็จะเกิดเป็นหน่อให้ บางไหลก็ เอ่อ ไม่ไม่เป็นหน่อนะคะ ก็เป็นไหลอยู่อย่างนั้น แล้วก็ ถ้าเราไม่ขุดออกมาชำ เขาก็ปลายของไหลเนี่ยเขาก็จะยุบตัวไปนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าปลูกลงกระถางเนี่ยยังไง ไหลของเขาก็ต้องมาชนขอบกระถางนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็ต้อง งัดตัวเองโผล่ขึ้นมาให้เหนือดินนะคะ เป็นหลักการธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ นี่เลย เนี่ย เขาก็ทยอยทยอยออกนะคะ ดูลำต้นค่ะ ใหญ่อวบนะคะ อืม สุดว้าวเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็สวย สวยนะคะ เนาะ ต้นแม่เขาก็ยังสวยอยู่ค่ะเพื่อนๆ สวย นะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่เป็นหน่อชิดนะคะ แล้วก็ต้นที่ แยกออกมาเป็นหน่อๆนะคะ ตอนนี้ก็คือ ไม่ได้ย้ายไม่ได้ทำอะไรเขาเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็พยายามโตนะคะ โตขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองหน่อชิดนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ก็ว่าโตแล้วนะคะ ใบของเขานึกว่าโตแล้ววันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกค่ะเพื่อนๆ ลักษณะใบเนี่ย ใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากนะคะ เข่งนี้ขอบอก <laughs> ให้ภาพบรรยายเลยค่ะนะคะ ช่วงนี้เขาไม่เกิดหน่อนะคะ เพราะไหลเขายังยังยังไม่ไม่ใหญ่นะคะ ไหลเขายังไม่มี เออ ยังไม่ถึงระยะการให้ไหลนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตนะคะ ฟอร์มลำต้น ฟอร์มใบ ให้ใหญ่ให้สุดกว่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้ว ท่าทางว่าเข่งนี้น่าจะเป็นต้นที่ไม่สูงมากนะคะ น่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะคะเพื่อนๆ คิดว่านะ ก็จะได้ทรงพุ่มสวยๆกระหน่อชิดสี่หน่อนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ถุงทองออกมาพร้อมๆกันนี่สวยงามนะคะ ตัวนี้คือ ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ก็ ใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ใหญ่ขึ้นนะคะเนี่ย ใบใหญ่นะคะ ไม่ใช่ใบเล็กนะ ถุงเงินถุงทองตัวผู้เนี่ย ใบอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ขยายพันธุ์ตั้งแม่ตั้งพ่อต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ ที่หน่อชิด ห้าหกหน่อนี่ก็กำลังดันตัวเองขึ้นนะคะ ทั้งที่เพิ่งย้ายย้ายกระถางนะคะ เลี้ยงง่ายมากๆเลยแล้วก็สวยงามนะคะ ถุงเงินถุงทอง หน่อรุ่นแรกนี่พร้อมมากนะคะ ที่จะให้เปลี่ยนกระถางนะคะ ดูรากของเขานะคะเพื่อนๆ <laughs> รากลอยขึ้นมาเลยค่ะนะคะ เขาต้องการที่จะให้แม่ดอลล่านี่เปลี่ยนกระถางให้เป็นกระถางไซส์ใหญ่ๆนะคะ เขาจะได้โตสวยๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า แม่ดอลล่าก็ยังหลั่นล้าอยู่นะคะ ไม่ทำให้เขานะคะ เขาก็ เติบโตได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ เป็นหน่อที่แยก ชุดที่สองนะคะ น่าจะปลายปลายเดือนพฤษภานะคะ นี้หน่อชุดที่สองนะคะ นี่เลย สูงใหญ่เนาะ เปรียบเทียบกับที่แยกไปลงกระถางนะคะ เพื่อนๆ คือแตกต่างกันมากเลยค่ะ ตัวที่ลงกระถางนั้นใบใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ กว่านั้นนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่อาหารก็เพียงพอกับ ต้นของเขานะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยอาหารคงไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าต้นของเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วที่อยู่อาศัยของเขาก็ยังเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ต้นไม้ไม่ค่อยโตนะคะเพื่อนๆ นี่เลย เป็นถุงเงินถุงทองทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถุงเงินถุงทองเข่งแม่ทั้งสองเข่งนะคะ ทำไมเหลือใบแค่นี้แม่นรัตตัดออกนะคะเพื่อนๆ <laughs> ใบไหนไม่สวยตัดออกนะคะ ใบไหนไม่สวยตัดออกดูสิ ตัดซะ <laughs> เขาเหลือใบแค่นี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เราเอาไว้ชมแค่ใบสวยๆนะคะ ใบไหนไม่สวย ก็จัดการเลยค่ะนะคะ เพราะถึงระยะที่เขา ให้ไหลมาหลายชุดแล้วนะคะ ตอนนี้คือที่เอาไว้ไม่รื้อเพราะอยากดูดอกของเขานะคะ แล้วก็ใบของเขายังสวยอยู่ค่ะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองตามที่อ่านมาก็คือจะออกดอกตามซอกใบนะคะ ก็คือออกตามซอกน่าจะเหมือนเจ้าบอลดำแบ็กเมจิกนะคะ ก็คือออกตามซอกใบอย่างนี้นะคะ ก็ มารอดูกันว่า เขาจะออกดอกในอายุต้นประมาณเท่าไหร่ค่ะ ต้นสองต้นนี้ก็ปีกว่าแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เดี๋ยวไปชมนะคะ รอชมดอกเขาค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมถุงเงินถุงทอง ในสวนนะคะ แล้วก็หน่อของเขาที่เกิดบริเวณหน้ากระถางนี้โตเร็วมากๆเลยนะคะ ถูกใจแม่ดอลล่าจริงๆนะคะ ประหยัดเวลาในการขุดไหลนะคะ เพื่อนท่านไหนที่สนใจปลูกถุงเงินถุงทองนะคะ ปลูกได้ทุกเทศกาลเลยค่ะ ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะคะ ปรุงดินร่วนเข้าไว้นะคะ เพื่อนๆ เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดด ถุงเงินถุงทองเป็นต้นไม้ประจำวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ปลูก ตามตำราบางตำราก็บอกว่าไม้มงคลให้ปลูกวันจันทร์นะคะ แต่สำหรับแม่ดอลล่าแล้วพ่อแม่นะคะ บอกไว้ว่าไม้มงคลว่านมงคลให้ปลูกวันอังคารหรือวันพฤหัสบดีนะคะ ถุงเงินถุงทอง ทิศที่ปลูกคือทิศตะวันออกนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะทำให้เรียกโซเรียกโชค เรียกทรัพย์ให้คนปลูก เรียกโชค เรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ เพื่อนท่านไหนที่ไม่ได้เกิดวันพฤหัสบดีก็ปลูกได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็จัดหามาปลูกกันได้นะคะ ได้ชมนานๆเลยค่ะ เพราะว่าอายุต้นของเขาเนี่ย ปีถึงสองปีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ แล้วตั้งแม่ได้หนึ่งต้นนี่ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆเลยนะคะ เขาลูกดกนะคะ เลี้ยงง่ายเป็นไม้ชอบแดดนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ